เชื่อว่าวิดีโอเกมที่มีลายเส้นแบบญี่ปุ่นจ๋ามาเนี่ยตัวมันก็เป็นที่นิยมอย่างช้านานแล้วก็ว่าได้ครับ ยิ่งในปัจจุบันที่เทคโนโลยีการสร้างเกมพัฒนาขึ้นอย่างมาก ก็ยิ่งทำให้เหล่าตัวละครลายเส้นอนิเมะมีชีวิตชีวามากขึ้นในวิดีโอเกม แถมเรายังเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันได้อีกเช่นกัน วันนี้หัวข้อของเราจะเป็นเกมมือถือที่บอกได้เลยว่า เป็นเกมที่เปิดให้บริการมาปีกว่า หรือไม่ก็ 2 ปีกว่าแล้วครับ แต่ความนิยมของเกมนั้นล้นหลาม ชวนให้ Gamer หลายคนอยากจะเป็นเซนเซก็ทำตัวเป็น <laughs> ภัยสังคมให้ว่อนเลยก็ได้ครับ ที่สำคัญมันเป็นเกมที่มาแบบครบสูตรทำให้เหล่าโอตาคุทั้งหลายชื่นชอบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือเกม History Special Blue Archive ถ้าพูดถึงเกม Blue Archive หลายคนที่เห็นครั้งแรกอาจจะก็ว่ามันก็เป็นเกมอนิเมะเด็กผู้หญิงถือปืนจากญี่ปุ่นกระมังเนาะ แต่ที่จริงแล้วเกมนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยทีมงานพัฒนาเกมจากประเทศเกาหลีใต้ทั้งสิ้น ย้อนกลับไปในช่วงปี 2018 สตูดิโอพัฒนาเกมสัญชาติเกาหลีใต้นามว่า NAT Games หรือว่า Net Games นะครับ พวกเขาเป็นสตูดิโอเกมพัฒนาขึ้นมาอยู่ภายใต้บริษัทจัดจำหน่ายวิดีโอเกมยักษ์ใหญ่ในประเทศอย่าง Nexon ที่เอาจริงๆหลายคนก็น่าจะรู้จักชื่อกันบ้างแล้วครับ Net Games ทำเกมแนว Action RPG บนมือถือมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Hit Over Hit หรือว่าจะเป็น V4 ซึ่งที่กล่าวมานี้จะมีจุดเด่นคือเรื่องของภาพเกมที่สวยงามอลังการจนไม่คิดว่าเป็นเกมมือถือซะด้วยซ้ำ จนโปรเจกต์ล่าสุดของพวกเขาในตอนนั้นที่อยากจะแหวกแนวขนบธรรมเนียมที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง โดยจะเปลี่ยนสไตล์ภาพไปเป็นแบบอนิเมะญี่ปุ่นสดใสน่ารักแทน แถม Net Games เองก็ได้กำลังเสริมเป็นสตูดิโอสร้างใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำโปรเจกต์เกมนี้โดยเฉพาะ นำทีมโดยคิมยองฮา โปรดิวเซอร์เกมเก่าประสบการณ์จาก Nexon ที่ขึ้นชื่อความหลงใหลในอนิเมะเป็นอย่างมาก และเขาก็เคยทำเกมแนว Card Battle สไตล์อนิเมะที่ชื่อว่า Kurare Magic Library มาก่อนแล้วด้วย ความรักและชื่นชอบวัฒนธรรมเล็กๆของตัวคิมได้ก่อเกิดเป็นทีมงานสตูดิโอที่เขาตั้งขึ้นมาอย่าง MX Studio ชื่อมันมาจากโมเอะและ XCOM ครับ มาเริ่มกันที่โมเอะกันแล้วกัน โมเอะเนี่ยมันเป็นคำแสลงในญี่ปุ่นที่สื่อถึงความรักใคร่หรือปรารถนาจะปกป้องที่มีให้ต่อตัวละครโดยเฉพาะทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับตัวละครหญิงไร้เดียงสาและอ่อนแอในเชิงอุดมคตินะ ส่วน XCOM จะมาจากเกมที่ชื่อ XCOM นั่นแหละครับ ที่ trope ของเกมจะให้เป็นผู้เล่นได้รับภารกิจต้านทานเหล่าเอเลี่ยนบุกโลกด้วยระบบเกมที่เป็นเอกลักษณ์ คิมยองฮาได้นำทีม MX Studio มาร่วมกันทำงานกับ Net Games ในการสร้างเกมมือถือเกมใหม่ของพวกเขาที่ชื่อว่า Project MX และที่สำคัญเขาคิดการใหญ่ถึงขนาดจะทำ Project MX ไปตีตลาดประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักที่คู่แข่งมากมาย โดยได้ทาง Yostar Games บริษัทผู้รับจัดจำหน่ายเกมจากประเทศจีน อันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเกมมือถือชื่อดังอีกเกมอย่าง Azur Lane พวกเขาก็รับหน้าที่เป็นผู้ยกพลขึ้นบกบุกตลาดประเทศญี่ปุ่นเข้าให้ ด้วยการตีตลาดเกมญี่ปุ่นแถมเป็นเกมงานภาพสไตล์อนิเมะนะครับทำให้กลยุทธ์ของ Project MX คือต้องเข้าถึงกลุ่มคนที่ชื่นชอบอนิเมะหรือว่าโอตาคุเป็นหลักเลยก็ว่าได้ และเหล่าโอตาคุพวกนี้นอกจากสาวๆสุดน่ารักแล้วจะมีอะไรที่ต้องการอีกล่ะครับ ปืนครับ ไวฟูสุดน่ารักจับปืนมาแจกกระสุนกันก็ยิ่งทำให้เหล่าคุธรรมดาหรือว่าจะเป็น <coughs> คือ เบียวปืน ต้องหลงรักเกมนี้แน่ๆครับ โดยเริ่มต้นการพัฒนาตั้งแต่ปี 2018 เรื่อยมา หลังจากนั้นก็วางแผนโครงสร้างระบบการต่อสู้และใส่ความเป็นเกม RPG เข้าไป และวางแผนให้มันเป็นเกมที่เล่นได้ระยะยาว โดยนำเสนอเกมเป็นตัวละคร SD หรือชิบิ จากนั้นค่อยแต่งเสริมเติมความน่ารักน่าหยิกด้วยสัมภาวุธทางการทหารของจริงลงไป ผู้กำหนดเรื่องราวในครั้งนี้คือยางจูยอง ที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วมาจาก Quera Magic Library เช่นเดียวกันกับหัวเรือใหญ่อย่างคิมยองฮา การเขียนเรื่องและโลกของ Project MX นั้น ยางจูยองนิยามเอาไว้ว่าจะเป็น เรื่องราวของเด็กวัยใสในโรงเรียน โดยโทนการเล่าเรื่องที่สดใสและก็จะมีความสนุกสนาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาอยากให้ผู้เล่นเข้าถึงเนื้อเรื่องได้อย่างง่ายดาย แถมจะมีการใส่ Easter egg แล้วก็การเปิดเผยเรื่องราวในโลกใบนี้ไว้ให้ผู้เล่นได้พบเจอแล้วก็อยากจะรับรู้เรื่องราวต่อ เนื้อเรื่องสดใสสดใส สดใส ซึ่งตัวของยางเองก็ได้รับอิทธิพลมาจากนัตสึคิโนโกะจาก Type Moon ผู้เขียนเรื่อง Fate Stay Night และอีกหลาย ๆ เรื่องนั่นเองครับ ต่อมาคือเรื่องของภาพกราฟิกเนี่ย ทางด้านคิมอินผู้รับหน้าที่เป็น Art Director ของเกม ก็ตบเท้านำทีมงานมากความสามารถมาคอยออกแบบเหล่าตัวละครต่างๆ ให้แต่ละตัวมันมีเสน่ห์ในแบบของแต่ละตัวให้ชัดเจน และกำหนดธีมสีของเกมให้เป็นสีฟ้า ให้มันสอดคล้องกับความสดใสสนุกสนานที่ยางจูยอนเขียนในเรื่องเอาไว้ คืออันนี้ครับคิมอินเนี่ยเขาเป็นตัวตึงทางด้านการออกแบบทางวาดภาพมาให้กับเกมมือถือน้อยใหญ่แล้ว ในเชิงผลงานเนี่ยสำหรับเขาก็ถือว่าเป็นพวกแบบเขี้ยวลากดิน แต่พื้นฐานของเขานั้นเป็นการอิงมาจากมุมมองง่ายๆน่ารักน่ารักตามสไตล์แบบกิจกรรมของโลกความเป็นสาวน้อยโมเอะนะครับ อย่างไรก็ตาม brief มันมาตามนี้คิมอินก็จัดให้ เขาลองวาดพื้นฐานให้กับ2อย่างนี้มาเจอกันระหว่างอาวุธปืน และชีวิตประจำวันในโรงเรียน จากนั้นก็ตีความความเท่ในสายตาของนักเรียนก่อให้เกิดเป็นการวาดและการออกแบบ รวมไปถึงผู้ร่วมงานกับโปรเจกต์นี้จำนวนมาก ได้ลองสร้างสาวน้อยวัยใสในรั้วโรงเรียน แต่ <coughs> Big Iron on her hip อะครับ <laughs> ข้างเอวมีปืนอะ จำนวนของภาพที่ว่าเนี่ยมันมีเข้ามามาก สุดท้ายแล้วมันทำให้โปรเจกต์นี้ถูกขยายสเกลหรือว่าขยายงานสัดส่วนออกไปเลย มันเลยเกิดเป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันระหว่างผู้ออกแบบเพื่อระวังไม่ให้ตัวละครใดมีเอกลักษณ์หรือคุณลักษณะซ้ำกัน ตัวอย่างที่มีการพูดถึงคือเรื่องของโทนสีเฉดสีของตัวละครหรือปัจจัยสำคัญของตัวละครนั้นๆ จนในที่สุดตอนนี้ Project MX ก็ได้ชื่อออกมาอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่หลายๆอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในชื่อของ Blue Archive และที่ขาดไม่ได้อย่างเพลงประกอบที่ได้ตัวศิลปินผู้ประพันธ์เพลง3คนในนามแฝงว่ามิซึกิโยะ คารุต และโน ที่ช่วยกันประพันธ์เพลงประกอบให้กับเกม Blue Archive ที่ติดหูตั้งแต่เกมเริ่มเลยก็ว่าได้ นอกจากเสียงเพลงแล้วเกมอนิเมะถูกใจชาววีฟเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรอีกครับ เสียงพากย์ของเหล่าเซยูคุณภาพคับแก้วนั่นเองครับ เกม Blue Archive เลือกจะใช้เสียงพากย์ของตัวละครให้เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดในการดำเนินเรื่องโดยได้เหล่านักพากย์มืออาชีพหรือว่าเซยูมาลงเสียงให้กับสาวๆในเกมเพียบเลยก็ว่าได้ ตัวเกมก็พัฒนาเรื่อยมาจนพร้อมจะปล่อยเข้าสู่ช่วง Closed Beta ในปี 2020 อย่างที่บอกครับตัวเกมตั้งใจจะตีตลาดญี่ปุ่นทั้งๆที่ไม่ได้เป็นทีมพัฒนาจากชาวเกาะด้วยซ้ำ มันถือว่าเป็นเรื่องท้าทายอย่างมากเลยทีเดียว ตัวเกมประกาศเปิดตัวมาแล้วตั้งแต่ชื่อ Project MX จนเปิดเผยชื่อเกมว่า Blue Archive แล้วก็ทำการเตรียมเปิดครั้งแรกในรูปแบบของ Closed Beta บนมือถือระบบ Android เท่านั้นในเดือนกรกฎาคมปี 2020 ในประเทศญี่ปุ่นและวางแผนที่จะเปิดบริการเต็มตัวในปีเดียวกันนั่นเอง แต่มันก็ถูกเลื่อนออกไปหน่อยกลายเป็นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2021 เนื่องจากเป็นเรื่องของการปรับปรุงตัวเกมและนำ feedback ของผู้เล่นมาปรับใช้ก่อนเปิดจริง หลังจากเปิดให้บริการจริงๆก็ได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับมันกลายเป็นเกมมือถือกระแสหลักของญี่ปุ่น จนเดือนสิงหาคมจึงมีการประกาศเวอร์ชันเกาหลีและเวอร์ชัน global หรือเวอร์ชันที่เล่นได้ทั่วโลกนะครับ จากนั้นเตรียมขยับขยายพาสาวๆถือปืน ให้เป็นที่ประจักษ์โดยเปิดบริการในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2021 ด้วยยอดคนลงทะเบียนล่วงหน้ามากกว่า 1 ล้านบัญชีเลยทีเดียว ซึ่งทางเวอร์ชันเกาหลีและ global จะเป็นทาง Nexon ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเอง และที่สำคัญเวอร์ชัน global นี้นอกจากจะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ยังมีภาษาไทยเข้ามาให้อีกด้วย ซึ่งปัจจุบัน Nat Games ก็มีการควบกิจการกับทาง Nexon GT กลายมาเป็นชื่อ Nexon Games และใช้จนมาถึงปัจจุบัน ในเมืองคิวทอสนั้นคือเมืองที่ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่ใช้ชีวิตภายในเมืองเนี่ยครับกล่าวคือ ถ้าสิ่งใดก็ตาม ที่ชีวิตเกิดขึ้นในเมืองนี้คือชาวคิวทอส เมืองคิวทอสนั้นเป็นเมืองที่มีเงื่อนไขพิเศษทั้งในส่วนของเหล่ามีชีวิตหรือมีภูมิปัญญาเนี่ยผู้คนทั้งหลายเหล่านี้ไม่สามารถถูกทำให้เสียชีวิตหรือทำลายด้วยวิธีการปกติตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือกระสุนปืน แต่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่สามารถสูญเสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ด้วยความซับซ้อนทางด้านชีววิทยาและสังคมของพวกเขา ทำให้การอยู่ในสังคมจึงมีมาตรการแปลกประหลาดหากเทียบกับโลกมนุษย์อย่างชัดเจนโดยเฉพาะการใช้ควบคุมและจำหน่ายอาวุธ อีกทั้งด้วยการที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายในคิวทอสนั้นไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวอันเป็นการร่างโครงสร้างในส่วนของการกำหนดตัวผู้คนนั้นๆจะมีการกำหนดเชื้อสายไว้อย่างชัดเจน ปัจจัยอำนาจที่สำคัญมากๆของเมืองคิวทอสคือโรงเรียน จะมีการแบ่งเขตปกครองเป็นของตัวเองหากแต่ละเขตมีความขัดแย้งจะมีองค์การนักเรียนมาคอยกำกับดูแลและพิจารณาสถานการณ์ทั้งหมดอย่างถี่ถ้วน พร้อมกันนี้ก็ได้มีการถือกำเนิดหน่วยงานจำเพาะอย่างชาเล่ ตัวมันทำหน้าที่เป็นชมรมที่ได้รับอำนาจโดยตรงอันเป็นผลกำไรมาจากการหายตัวไปของประธานผู้ถืออำนาจดังกล่าว ชาเล่มีส่วนในการสืบสวนเรื่องราวความขัดแย้ง ที่ทอดตัวรอผู้เล่นอยู่ เมืองคิวทอสแห่งนี้ที่เราหรือเซนเซ จะเป็นผู้ที่มาจากภายนอกคิวทอสได้รับมอบหมายหน้าที่ในการให้มาอยู่ในชาเล่ เพื่อมาจัดการงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน ผู้ซึ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตภายใต้เงื่อนไขสำคัญของชาวเมือง มันก็คือความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายนั้นหมายถึงชีวิตครับ ซ้ำร้ายตัวของเซนเซอาจจะเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับ การใช้ชีวิตปกติทั่วไปเนาะ
อย่าบอกนะว่าจะใช้โอกาสที่เราเก็บของไปอาบน้ำแล้วทำอะไรน่าสงสัยขึ้นมา
จะแอบดมเสื้อผ้าของพวกเราตอนพวกเราไปอาบน้ำใช่ไหม
นี่พวกเธอคิดว่าครูเป็นคนยังไงกันเนี่ย
ผู้ใหญ่ที่เชื่อใจไม่ได้
ภัยสังคม ภัยสังคม
เซนเซนั้นจะมีอาวุธบางอย่างที่ทำให้เขาไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในคิวทอสมันคือบัตรผู้ใหญ่ เซนเซเลยมีอำนาจต่อรองและความสามารถบางอย่างที่อยู่เหนือกว่าสิ่งใดๆที่เอาตรงๆแม่งเหมือนว่าเหมือนเป็นบัตรเครดิตซะมากกว่าครับ ในคิวทอสนั้นเซนเซจะได้เข้ามาดูแลเหล่านักเรียนผู้อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดการประทุครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเด็กเกเรผู้ชอบก่อความวุ่นวายความขัดแย้งของโรงเรียนอื่นๆอำนาจและสถานการณ์ของโรงเรียนที่ส่งผลต่อเมืองคิวทอส นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆทั้งหลายเหล่านี้จะสามารถใช้อาวุธปืนอย่างเป็นเรื่องปกติ แถมบางคนก็เชี่ยวชาญในการใช้งานมันซะด้วย ทั้งในการใช้งานเพื่อป้องกันตัว หรือทำงานด้วยการใช้มัน เซนเซนั้นจะเป็นผู้บัญชาการควบคุมมีปฏิสัมพันธ์และดูแลเด็กนักเรียนเหล่านี้ ที่พวกเธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ท้องฟ้าของคิฟทอสและกฎทั้งหมดของมัน นั่นรวมไปถึงอำนาจอื่นๆที่นอกเหนือจากความขัดแย้งของโรงเรียนและเรื่องราวภายในเมืองคิฟทอสด้วยโดยเฉพาะเหล่าองค์กรที่ประกอบไปด้วยผู้ใหญ่ที่มีจุดประสงค์ลึกลับดำมืด อันมีเป้าหมายหลักที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงอนาคตของคิวทอสอย่างเกียวมันเทีย ระบบการเล่นแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันแต่ก่อนหน้านี้มันจะมีระบบหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นตั้งแต่เข้าเกมครั้งแรกครับมันก็คือเรื่องของการเรียกชื่อนั่นเอง เราจะต้องกรอกชื่อ2ส่วนคือชื่อภาษาเขียนของเราและชื่อที่จะเป็นคำอ่าน ซึ่งระบบเกมจะประมวลผลเป็นคำอ่านให้โดยที่คนเรียกชื่อเราจะเป็น AI รูปแบบสาวน้อยที่ชื่อว่าอารุณานั่นเอง
ゲームリンジード先生。
กลับมาที่การเล่นหลักครับส่วนแรกที่พูดถึงคือการลงไปต่อสู้ การเล่นจะเป็นแบบ Tactical ให้เราเลือกทีมให้ได้มากสุด 6 คน โดยจะแบ่งเป็นหน่วยโจมตี 4 คน และหน่วยสนับสนุนอีก 2 คน เมื่อลงไปสู่สมรภูมิการต่อสู้แล้วเนี่ยตัวละคร 4 ตัวที่เป็นหน่วยโจมตีจะคอยยิงคอยหลบด้วยตัวเอง รวมถึงเหล่าสนับสนุนจะมีหน้าที่คอยยิงหรือว่าจะช่วยในรูปแบบอื่นๆตาม skill ติดตัวของตัวละครแต่ละตัวนั้นมี เพิ่มเติมคือเหล่าสาวๆถือปืนถูกย่อส่วนลงมาในรูปแบบของ SD หรือว่าชิบิตัวเล็กน่ารักน่าชังแทน ส่วนตัวผู้เล่นเองจะเป็นคนที่คอยกด skill พิเศษไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการช่วยเหลือโดยมันจะมีแอนิเมชันเท่ๆให้ดูเวลาที่เรากดใช้งานได้ด้วย ใช่ครับการเล่นในส่วนของการต่อสู้มีแค่นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการลงไปสู้ในด่านธรรมดาด่านอีเวนต์ด่าน raid boss โดยสิ่งที่เพิ่มความท้าทายรายละเอียดการผ่านด่านต่างๆจะอยู่ที่ตัวของสาวๆแต่ละคนที่เลือกมาใช้นั่นเอง ซึ่งในเนื้อเรื่องหลักเองก็อาจจะมีบางด่านให้เราลงไปเล่นด้วยเหมือนกันแต่จะเป็นการ fix ตัวละครต่างๆแต่ละด่านเอาไว้ให้กับเราเล่นทั้งหมดแล้ว รวมถึงเนื้อเรื่องเสริมของแต่ละชมรมในโรงเรียนต่างๆก็จะเป็นรูปแบบเดียวกัน ส่วนที่2ของระบบการเล่นคือการเล่นหน้าเมนูนั่นเองครับ ที่เอาจริงๆมันมีอะไรให้เล่นเพียบเลย โดยหลักๆก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวของนักเรียนสาวๆที่เราควบคุมได้นั่นเอง นักเรียนแต่ละคนจะถืออาวุธปืนแตกต่างชนิดกันไปอย่างมาก บางคนใช้ Assault Rifle บางคนใช้ปืนพกบางคนใช้ปืนครกมาเลยก็มี ซึ่งปืนแต่ละกระบอกถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ชื่อปืนจริงแต่รายละเอียดหลายๆปืนก็ชัดเจนว่ามันคือปืนที่อิงมาจากโลกความเป็นจริงทั้งนั้น เช่นอาสนะขวัญใจของ <laughs> ชายแท้มาดแมนนะครับนั่งถือปืนที่ชื่อว่า Surprise Party ที่ดูยังไงยังไงเนี่ยคนที่เป็นเบียวปืนหรือว่ารู้จักเรื่องปืนหน่อยๆก็อาจจะรู้ว่ามันคือ FAMAS ทั้งนี้เหล่านักเรียนแต่ละคนก็จะมีตำแหน่งการยืนได้แก่ Front Middle และ Back ตำแหน่ง Front จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าสุดของหน่วยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่โจมตีในวิถีใกล้ๆต่างๆหรือจะเป็นพวกตัวรับ damage และพวกนี้ครับ ตำแหน่ง Middle กับ Back ก็ตามชื่อเลย พวก Middle ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวที่เน้นการโจมตีด้วยอาวุธปืนทั่วไป ส่วนแนวหลังหรือว่า Back เนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวพวกใช้อาวุธระยะไกลอย่างเช่นปืน Sniper Rifle เป็นต้น เมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นต่อมาคือหน้าที่ของนักเรียนแต่ละคนได้แก่แท้ง ตัวรับ damage เน้นพลังป้องกันเยอะๆ บางตัวละครอาจจะมี skill พิเศษเกี่ยวข้องกับเกราะเป็นต้น Dealer หรือตัวทำ damage นั่นเองครับเน้นไปที่การโจมตีเป็นหลักด้วยอาวุธและ skill ต่างๆของแต่ละตัว Support ที่เน้น skill การช่วยเหลือเพื่อนๆที่เหลือเป็นหลัก และตัว heal ก็ตามชื่อครับเป็นตัวละครที่สามารถรักษาหรือว่าฟื้นฟู HP ให้กับคนในทีมได้นั่นเอง นอกจากตำแหน่งและหน้าที่ของนักเรียนแต่ละคนแล้วยังมีการแพ้ทางเข้ามาด้วย โดยแบ่งเป็นประเภทของการโจมตี และประเภทของเกราะแต่ละคน ซึ่งของพวกนี้มันจะส่งผลไปถึงเหล่าศัตรู หรือบอสแต่ละตัวอีกด้วย ว่าพวกนั้นมันใช้เกราะแบบไหน ผู้เล่นจะต้องเลือกนักเรียนที่มีการโจมตีแบบนั้นไปในการต่อสู้ ซึ่งผู้เล่นสามารถกดดูผังตารางการแพ้ทางได้ในเกมตลอดอีกด้วยครับ นอกจากนี้นักเรียนแต่ละคนก็จะมีค่าความสนิทสนมที่สามารถเพิ่มขึ้นได้จากหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ที่เราสามารถเข้าไปสร้างเข้าไปตกแต่งตามความต้องการที่เราชื่นชอบได้ และแต่ละวันตัวเกมจะส่งนักเรียนเข้าไปเดินเล่นในคาเฟ่ที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมา ผู้เล่นสามารถเข้าไปกดจิ้มที่นักเรียนเหล่านั้นเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับนักเรียนได้ หรือส่งของขวัญให้กับนักเรียนเหล่านั้นก็ได้เช่นกัน ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในคาเฟ่หรือว่าของขวัญของนักเรียน ผู้เล่นสามารถไปหามาได้จากการ craft ของที่หน้าเมนู ส่วนอีกวิธีที่จะเพิ่มค่าความสนิทสนมก็คือการเข้าคลาส โดยจะเป็นการเข้าไปในโซนโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆ ที่ตัวเกมจะสุ่มนักเรียนเข้ามาจำนวนหนึ่งเหมือนกัน ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปจิ้มเพื่อเพิ่มความสนิทสนมได้เช่นกัน สิทธิประโยชน์จากการเพิ่มความสนิทของนักเรียนเหล่านี้ นอกจากจะเพิ่มค่าสถานะต่างๆให้กับตัวละครแล้ว นักเรียนหลายๆคนก็จะปลดล็อกล็อบบี้แห่งความทรงจำแบบ Live 2D เอามาให้ได้ใช้บนหน้าเมนูได้อีกด้วย ซึ่งแต่ละคนก็จะมีฉากที่หลากหลายอย่างมาก โดยก่อนจะได้รับฉาก Live 2D นั้นจะต้องเข้าไปแชทหรือว่าคุยกับเหล่านักเรียนเหล่านั้นเสียก่อน แล้วจากนั้นก็จะมีอีเวนต์เนื้อเรื่องให้ลงไปเล่นอีกด้วยครับทำให้เรารับรู้ความเป็นไปของฉาก Live 2D ของแต่ละคน เพิ่มเติม <laughs> ลูบหัวได้ด้วยครับ <laughs> แล้วก็ได้รู้ครับว่าทำไมอาสึนะถึงมา <laughs> คอมเราครับ เมื่อกี้พูดถึงค่าสถานะของนักเรียนแต่ละคนไปแล้วก็แน่นอนครับว่านักเรียนแต่ละคนก็จะมีเลเวลตัวละครเลเวล skill ต่างๆตามแบบฉบับของเกม RPG ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มได้จากการใช้ไอเทมต่างๆจากการเล่น ไม่งั้นก็จะเป็นการใช้เงินหรือว่าใช้เศษเสี้ยวของตัวละครที่ได้มาจากที่ต่างๆมาเพิ่มดาวให้กับตัวละครเพื่อปลดล็อกความสามารถที่เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยเช่นกัน เอาตรงๆนะครับระบบการเล่นตรงส่วนหน้าเมนูเนี่ยมันมีมากมายก่ายกองเลยทีเดียวซึ่งถ้าผู้เล่นเพิ่งเข้าไปเล่นใหม่เนี่ยช่วงต้นมันก็จะมีการสอนทั้งหมดนั่นเองลืมบอกไปครับเกมนี้สร้างกิลด์จอยกิลด์กันได้นะครับโดยระบบนี้จะถูกเรียกว่า Circle ซึ่งจะมีความสามารถพิเศษคือสามารถยืมตัวละครของเพื่อนๆในกิลด์มาใช้ได้ในบางการเล่นได้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่มี Circle เนี่ยผมได้ถือวิสาสะสร้าง Circle มาชื่อว่า <laughs> รังรักนะแม่นะครับ <laughs> ใครสนใจก็เข้าไปจอยกันได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเกมนี้คือกาชาตัวละคร เหล่าสาวๆที่เราจะได้รับเพิ่มมานั้นมาจากการเปิดตู้กาชา โดยจะเป็นการใช้เพชรในเกมมาแลกซึ่งหลักๆจะมีตู้ 3 ประเภท คือตู้ธรรมดาที่เปิดเจอได้ทุกตัว ประเภทที่ 2 คือตู้เพิ่ม rate ที่เอาตัวละครใหม่ๆ หรือว่าตัวละครเก่าๆหายาก มาเพิ่ม rate การเปิดลงในตู้ชนิดนี้ และตู้สุดท้ายคือตู้ rate พิเศษ อธิบายให้เข้าใจมันก็คือตู้ limited ที่เปิดได้เฉพาะช่วงนั้นเท่านั้น และจะหาเปิดมาได้อีก ยกเว้นแต่จะมีการ rerun ตู้นี้กลับมา ซึ่งส่วนมากตู้ limited พวกนี้จะมาพร้อมกันกับอีเวนต์พิเศษของเกม โดยตัวละครที่จะได้จากตู้มีแค่เพียง 3 ระดับเท่านั้น คือ 1 ดาว 2 ดาว และ 3 ดาว ภายหลังผู้เล่นจะนำนักเรียนเหล่านั้นไปเพิ่มดาวจนตันได้ที่ 5 ดาวก็ได้เช่นกัน
本の中の物語。順番です。今日の私の計算にミスはありませんよ。
ตู้อีเวนต์อีกอย่างที่บอกไปครับ มักจะมากับกิจกรรมอีเวนท์ที่จัดอยู่ณตอนนั้น เช่นในอีเวนต์ล่าสุดที่ในตอนที่วิดีโอตัวนี้ปล่อยออกไป Get Set Go มหกรรมกีฬา Halo Festival ช่วงที่ 2 ที่จะมีมินิเกมอย่างการทอยลูกเต๋าเก็บแต้มรับรางวัลต่างๆ มาให้เล่นเพิ่มเติมอีกด้วย มาไม่มาเปล่ามาพร้อมกับ raid บอสตัวใหม่ที่ชื่อว่า Gauss บอสตัวใหม่ที่ไม่เคยถูกพบเห็นในคิวทอสมาก่อน เป็นบอสเกราะพิเศษที่เซนเซต้องหลบการโจมตีด้วย skill เคลื่อนย้าย และมันสามารถสร้างร่างแยกขึ้นมาเพื่อหลอกเหล่านักเรียนได้ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะมีเหล่านักเรียนหน้าเก่าแต่ชุดใหม่มาให้เปย์ <coughs> หมายถึงมาให้เปย์เงินเพื่อเอาพวกเธอหมายถึงเอาเธอมาอยู่ในทีมของพวกเรานะครับ ถึง 3 คนด้วยกันเลย เปิดหัวมาด้วยยูกะชุดพละที่เหมาะกับ raid บอสตัวปัจจุบันมากๆ เพราะเป็นตัวละครที่สามารถเคลื่อนย้ายทุกคนภายในทีมได้ พร้อมสร้าง barrier ให้ด้วย มารีในเวอร์ชันชุดพละหนึ่งในนักเรียนสายรักษาที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี skill รักษาจำนวนมากมายมหาศาลพร้อมเพิ่มค่าป้องกันให้กับทีม ทำหน้าที่ support ตัวแทงก็ได้ดี และฮาซุมิเวอร์ชันชุดพละนักเรียน1ดาวแจกฟรีในกิจกรรม โดยปกติแล้วจะต้องเก็บแต้มแลกเอาเองนะครับ แต่ครั้งนี้แจกให้จนเต็ม 5 ดาวไปเลย พร้อมอาวุธประจำตัวเลเวล 50 อีกด้วย ฮาซึมิชุดพละเป็นตัวที่สร้างความเสียหายลึกลับได้รุนแรงมากๆ ใช้กับบอสกอสในขณะนี้เช่นกัน Blue Archive สำหรับผมเริ่มแรกเลยก็ผมเป็นคนที่ไม่ได้อินกับเกมมือถือหรือเฉพาะเกมแนว Tactical จิ้มโน่นจิ้มนี่แบบบังคับเรียลไทม์ครับ ปัจจัยอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของ Role Playing Games หรือว่า RPG ซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเซนเซตามท้องเรื่องที่ไม่ค่อยน่าคบหาเท่าไหร่ในชีวิตจริงนะ มันก็จะมีเรื่องของการเพิ่มลำดับและระดับของตัวละคร เอาจริงๆทั้งหมดนี้มันทำออกมาได้ดี ในเรื่องของ quality of life ของเกมที่ไม่ได้ burn เวลาชีวิตของผู้เล่น และก็ไม่ได้อุ้มจนง่ายเกินไป แถมเข้าใจง่ายซะด้วยซ้ำที่สำคัญครับเนื้อเรื่องเกมนี้มันดันมีเนื้อเรื่องสไตล์แบบมีมที่เอาไว้ล้อกันตามแบบเกม JRPG มากๆครับประมาณว่าบทที่ 1 ช่วยลูกแมวข้ามถนนและบทสุดท้ายคือการฆ่าพระเจ้าที่เป็นตัวเราเองเนี่ยเนาะ เกมมีความลับลวงพรางและภูเขาน้ำแข็งที่ไม่ได้เปิดเผยให้กับผู้เล่นอีกมากมาย จริงๆก็บอกว่าไม่เปิดเผยก็ไม่ได้ครับไม่บอกเลยดีกว่า หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นพวกแบบเบียวไซไฟชื่นชอบความมิติลึกลับอะไรพวกนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้เวอร์จนชัดเจนเกินไป และมันก็ยังอิงถึงความขัดแย้งของมนุษย์ทั้งในและนอกคิวทอส อดีตที่อัปลักษณ์ของทุกอย่างที่อยู่ในเกม และพื้นหลังที่ทีมงานเชื่อมั่นว่าสร้างความ WTF ให้กับทีมงานได้ง่ายๆ นอกจากเรื่อง เด็กสาวอายุไม่ถึง 18 แต่งตัวว่าแวมเอาปืนไปไล่ยิงคนอื่นแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นแม่ชีใส่แกตลิงหัวระเบิดนะครับหรือว่าจะเป็น สาวบันนี่ขาวสูงแล้วก็มากราดฟาร์มัส <laughs> นั่นแหละ รายละเอียดการใช้ยุทธภัณฑ์ของเกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆทั้งการใช้ Tactical Shield ตำแหน่งการยืนขณะทำการยิงไม่ว่าจะเป็นปืนพกยันไปถึงปืนกลเบา ดีไซน์การใช้งานและท่าทางทำออกมาได้ดูรู้สึกไม่เกร็งๆกลางๆผนวกกับผู้เล่นที่เป็นแฟนคลับของเกมนี้เนี่ยไม่น้อยเลยนะครับก็เป็นผู้เล่นที่หลงใหลในอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ จึงรู้สึกเกี่ยวพันกับมันได้ไม่ยากนัก ที่น่าตลกเนี่ยคือเสน่ห์ของสาวน้อยร้อยปืนที่ว่าไปเนี่ยใครจะไปรู้ครับว่าบัดนี้เนี่ย มันได้เกิดเป็นมิติมืดมิดที่รอให้ผู้คนค้นพบมันไม่ไหวแล้ว ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่เด็กสาวถือปืนในชีวิตประจำวันจะทำหน้าที่เป็นฉากบังหน้าได้ดีมากๆเลย สำหรับผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้กับเกม Blue Archive ทั้งในเวอร์ชัน iOS และ Android โดยตอนนี้ทาง Blue Archive ยังมีกิจกรรมเด็ดๆอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์มหกรรมกีฬา Halo Festival ช่วงที่ 2 Get Set Go ตัวละครใหม่อย่างยุกะ มารี และฮาซุมิที่มาพร้อมกับชุดพละสุดน่ารักและ raid boss ใหม่ Ghost ที่รอให้คุณเข้าไปท้าทายกันอยู่ เกม Blue Archive นั้นนับได้ว่าเป็นที่แพร่หลายและนิยมอย่างมากในปัจจุบันทั้งในไทยและต่างประเทศ และอย่างที่บอกครับว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันมี patch นำหน้าไปก่อนแล้วครับ มันก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของโลกในคิวทอสแบบชุดใหญ่กันไปเลย ทีนี้ในส่วนของเซิร์ฟ global แบบเราๆเนี่ยก็เตรียมตัวรออัปเดตกันต่อไปเลยครับแถมทางผู้พัฒนาตอนนี้พยายามเร่งกระบวนการให้เซิร์ฟ global วิ่ง patch ตามเซิร์ฟญี่ปุ่นให้ทันอยู่อีกด้วย ทั้งนี้ทุกคนหรือว่าเหล่าเซนเซที่เคยเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยอยากจะแนะนำผู้เล่นเข้ามาใหม่หรือว่าจะอยากอวดตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถใส่ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับจะได้พาพวกเราไปถึง 200,000 sub พร้อมๆกัน สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป <laughs> รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ <laughs> สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับพร้อมกันนี้ทุก Super Chat Super Thanks มันจะส่งผลดีให้กับใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านจะขอสัญญาว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนของทุกท่านแน่นอนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ